ลุยแล้วนะ ตัดสินกันในครั้งเดียว ทำตัวเป็นน้องชายของฉันแบบนี้ นายก็ไม่มีทาง ก้าวข้ามฉันได้ ฉันจะเพิ่มระดับของเกม มีแค่คนโง่ที่ตามฉันมา ที่จะได้เห็นภาพของฉากต่อไป ทำตัวเป็นน้องชายของฉันแบบนี้ นายก็ไม่มีทาง ก้าวข้ามฉันได้ เกะกะลูกตาชะมัด พอดีว่าฉันให้ความเท่าเทียมกับสไตรเกอร์ทุกคน ที่เมื่อกี้นายยิงไม่เข้า ถ้านายไม่เอาฉันมาเป็นข้ออ้างก็เล่นฟุตบอลไม่ได้หุบปากซะ เป็นเพราะขีดจำกัดของนาย นายก็ไม่มีทาง ก้าวข้ามฉันได้